โอ้ไหนเลยเฮ้ย
อืม
กังนะ
กลางตัวบักใหญ่นะ
โอ้คำจะบุ้มตัวนี้ ถือว่าละ โอ้ โอ้ โหใหญ่ตัวนี้ลูก โอ้ตัวกำจะบุ้มทุกคนประกังนะ นี่ ปักพลึกเลย ว้าตัว ใหญ่อะไรตัวนี้ ว้าตัว เครื่องคืออย่างเติบทุกคนประกังนะ มีกระตัวใหญ่ๆพวก ครับทักทายสบายดี พี่น้องเมิดสุขุสุขคน สบายดียามเช้านะตอนนี้ก็ เช้ามานี่ก็จะว่าสิมาพากันมาย่อเบ็ดทุกคนนะ ย่อเบ็ดปะกัง อ๋อตัววางนี่หลายทุ่งปะกังทุ่ง สากะซะปะกังวางน้อยหนึ่งทุกคนนะ พากันเลาะโหยลงอีก เดี๋ยววางนี่ก็มีอยู่ปะกังน้อยได้ นี่ปะกังใหญ่วางนี่เฮ้ยขนาดเลย ฉลามเลยนะ มันอยู่ไม่ได้ปะกังนะเนาะ ทราบเรื่องมาปะกังนี่นะ
อะไรล่ะ
สากมฮอดวังน้ำใหญ่วังน้ำหลายทุกคนปุ๊เตอนี่นะ สิได้พากันเชฟเยอเบ็ดก่อน แล้วก็ย้ายเบ็ดลงเตอลงพุ่นเรื่อยๆทุกคนเชื่อเบ็ดก่อน เอาเข่น้อยเห็นเยอะมันก็ บ่ได้กินตีมกลางแต้งหึงทุกคน สากจะมาลองมึงย่อเบ็ดอีกมั้ย ตาเข่น้อยก็มีเมื่อคืนนี้หลายเข่น้อยเลย ดอกพลับพลับเข่น้อย ถือคู่น้อยมาช้าเอาแน่มันนี่นะช้าบางน้อยได้ละเติบกลางน้อยได้ ช้ำนี้ก็ช้ำนี้มือนะ ลายปากกลางช้ำนะ โอ้ไปออกเขตตัวนี้เนาะ สากผ้ากันเซฟเบ็ดแล้วมาเนี่ยเบ็ดสามสิบปลายด่างชีได้เชื้อแล้วลงพอแล้วทุกคนนะไป ยอดฉันทำแล้วตั้งมันใช้ยุ่นทำชนตรงนี้ ไปเอาลงไปเลยเลย เป็นหนึ่งสอง สามสี่ด่าง ตอนนี้ก็เซอร์เบสได้หลายเติบทุกคน ยังไม่ประมาณสิบไปด่างนี่แหละอยู่ตรงนี้ก็ได้ พากันเลาะโหยลงไปเรื่อยๆเพื่อเสื้อจะบดเบ็ดเพื่อ นั่งพักประมาณสักนาทีหรือว่าสองนาทีจึงยามเราขึ้นมา ปากกลางนะถือแอบมานี่ก็ยักษ์ทุกคนนะอยู่ตางหลังพวกนะ น้ำของบริษัทป่าให้เนาะนี่ แน่ <laughs> ลม เออบ่เจ็บบ่เจ็บ อุ้ยลมนี่ก็ โอ้ปากกังแลนอุดักอุดักอย่างนี้นะ อ่าตัวหมูเนาะ หมูลงมาดุดโหยนะหมูเฮ้ย เป็นแฮวเฉยเด้กันนะ เป็นถ้ำใหญ่แถวนี้นะทุกคนนะ เป็นพลานหินปะกังอาศัยอยู่หลายขนาดแถวนี้นะ เสือหาเสือเป็ดปลอมก่อน ตอนนี้ก็สักกระเซอร์เบ็ดแล้วทุกคน กลับคืนไปหาเขาแม่บ่ทกก่อน ไปชาปลาน้ำเพิ่นก่อนทุกคน ไปชาปลาอยู่ถึงพุ่นละ จะน้อยประมาณสักสามสี่นาทีละสิมาจำเบ็ดทุกคน แต่ละมื้อนะคนตะมันต้นมื้อนี้ละสิได้พากัน มาเลาะโห้ยเลาะโห้ทุกคน มาหากินปิ้งกังก่อนจะเกิดทุกคนอยู่กินปิ้งกังแต่เฮิงแล้วบ่ได้กินปิ้งกังกะ พากันมาย่อเบ็ดเอาแล้วก็ซาเอาน้ำนะ มาหามากินแรงน้ำทุกคนนะ ได้ปะทง ได้อยู่บ่เฮ้ย กังน้อยบ่ ว่างนี่กังใหญ่นะ ได้เท่านี้นะ ท่านหาโทรบ่ สักกะแห้งบ่ กังน้อยนะกังกันเนาะ เธอ
นี่ เอาคู่มาต้อง
คู่มาละคู่มาลูก
ตัวนึงลงมา
กังเนาะ สะอ่างน้อยได้หลายเติบ
เอาเสื้ออันนั้นไป
รับส่ง
กูกลุ่ม
เอาละไหม
เอาเจอเชื่อนี่เชื่อกูนี่
ฮะฮะ นี่นี่ มาได้ช้ำ เดี๋ยว ได้ละ
เอายังก็
ได้ละ
ได้เลย
ฮะดูตัวมือเพิ่นได้ฮะ เฮ้ยบ่ต้องกลุ่มกังใหญ่ อ๋อเจ้าคู่เจ้าคู่เจ้าคู่
ฮ่าฮ่าขึ้นมาจะเกิน
เจ้าคู่ คนหมานบ่ เจ้าแยง สากาซาป่าแห้งว่างน้อยนึงได้หลายเติบได้ทุกคนเลย โอ้จะว่าได้หลายเติบอยู่แยงนี่กะ สีได้พากันเลาะขึ้นยาเบ็ดอยู่เหนือขึ้นก่อน แล้วก็ลงมาซะอีวังนึงยังวังนึงสันชะนะ เออพลาพลาอย่า ถือบ่เฮ้ย ถือบ่เฮ้ย มันห้องบ่ลูกล่ะ โอ้เสียดายเลย พี่ยอดพี่ยอดปลาทำนะ โอ้ลูกล่ะเบ็ดกะ ตามตัวนี้ตอน ยอดเอาเอ้ยถ่ายตะเล่นอยู่นะ มึงนู้ส่งตกมาเฮ้ย ป้ ลองลอง
บ่หมานบ่อยาก
คอยดึงลูก
โอ้หมาน
โอ้มาและเด้อทอง ปาโตทุกคนไก่ป่านกขวาลงมาฉาดำโพนี่นะ ขยุกเลย
เอ๊ะบ่ได้กินครับบ่อยากไปอ่ะ
หลังนี่จ้ะ อ่ะปุ๊ คือเก่าเนาะยังเราชักคือเก่าเนาะ มีทึกมีปลาแถวนั้นจ้ะ ถือบ่ถือบ่ โอ้กังกลมใหญ่เลยนี่เชื่อ
เก่งลี
คนมานยาม
งั้นงั้น
โอ้มาถกยามมาอะไรถกยาม
อย่ามาให้
นึกบ่ ถือบ่ โอ้มาเด้อถกยาวก็กังน้อยเนาะตอนนี้เนาะ
บ่เธอ
บ่ถือเยอะเชื่อเก่าเชื่อไว้เก่า ถือบ่ล่ะ โอ้ โอ้โหใหญ่ตัวนี้นะลูก โอ
เนี่ย้
ตัวกำจะโบหุ้มทุกคนประกังนะ นี่ ปักพลึกเลย ป้าตัว ใหญ่อะไรตัวนี้ ยามเบ็ดเลาะขึ้นมาในกระหมานเติบเลยทุกคนเลย ได้ปลาบางชิปลายโตนี่แหละ ตัวน้อยโตใหญ่ บ่ถือ
หมดเลย
เนี่ย คอยดึงเงาะคอยดึงเงาะ มันขาดได้ที่ดึงแห้งได้ ถือบ่ คอยดึงคอยดึงลูก นี่จุกกังเนาะต่อต่อต่อ เนาะ
แต่หลุดละ
ดูปอบ โอ้มาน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 
นักดัง
คอยดึงลูกเด้อไปขาดได้เด้อ พึ่ง ไปแล้ว ลุกละ
ดูละ
เอ้าเสียงกังเลย อย่าเบ็ดดึงแห้งเลยทุกคน
ปลาได้
ป้าตกพายามเบ็ดโมนเลยทุกคนเลย ปะกังมาทึกขนาดปะกังนะ สมคูด่างเลยปะกังนะทึกเลย โมนเลยยามเบ็ด สมอย นี่โอ้ถืออีด่างนี่ก็ เอาตอนนั้นยามตัวนี้ยามตัวนี้ มาเลยตอนนั้นยามตัวนี้ต่อ ยามตัวนี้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  พุ่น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 นี่ อ๋อ โอ้มาดีนี่ ชาวคูด่างเลยเนาะเฮ้ย ถือว่าแน่ ป้าตัวทุกคนลงยามนุ่งมาเพียงเต็ก เบ็ดปะกังถือคูด่างเลย แต่ว่าชักยาม ตะบิดนี่นะยามรอบสองจะได้ละถือปะกังใหญ่ ตอนนี้มันยังถือปะกังน้อยอยู่มันตอนนี้มันปะกังน้อยได้จ้ะ เขาไม่ได้น้อยไปเลยปะกังพอดีปิ้ง บ่ด่างนี่บ่ คอยดึงคอยดึงคอยดึงห้องละ บุคายแล้วนะ เบิ่ง ห้องแรกทาง อ่าต้องทุกคนยามเราลงมาล้มนี่นะ ปะกังถือคู่ด่างเลยปะกังนะถือดี มาเลยเชียวเบ็ดกัน โอ้ยามเราลงมาเมื่อกี้ทุกคนนะโอ้ปลานะ แต่ว่าเชื่อแย่งก็มีได้โอ้ ปะกังลายขนาดปะกังนะ ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ไหนกันดีเฮ้ย
อืม
กังนะ
กลางตัวบักใหญ่นะ
อ๋อคำดูหุ้มตัวนี้ ตัวใหญ่ ยามพอยามท่านยามยาม โอ้ยโอ้ โอ้นะ ยามเบ็ดกลับคืนมาเมื่อกี้กับป้าตกได้หลายตัวทุกคน ปะกังมีตัวกำคัดกำคัดตัวบักใหญ่บักใหญ่ มันนี่นายชิได้ก็พากันสะปลาว่างน้อยนี่ก่อน สะปลาว่างน้อยนี่แหละสิพากันไปกินข้าวอยู่เตอร์พุ่นนะ เสือเบ็ดชุดก็นี่ยามเราขึ้นมา ผมได้ลาเตอร์อยู่แยงกะ นี่พากันยามลงลงมากันนี่นะ ปะกังมีตัวบักใหญ่บักใหญ่ทั้งหมดเลยได้นี่
พอ คราวนี้
พากันสะปลาว่างนี้ล่ะ แล้วสิพากันยามเบ็ดเราลงอีก โอ้ตกมานาลีไปดังนี่นะ หยาบยำเลยนะยำนะกังมาทึกเลยนะ
ไปอยากพอเราเยอะ
ตายเดี๋ยวกังนี่ โอ้ตรงแง่ใหญ่กังกัน
ฮะ
ปิดโอ้
อยากอะไร
มาเด้อผมยามกันเด้อ ผมยามผมยาม โอ้ตกตรงแง่ใหญ่กัง ทึกรีบกัง โอ้ บักใหญ่ตอนนี้ก็ เอา หมอทงกับแม่นะพากันหาพืชดังไผ่ทุกคนเยอะเข้าละ ตอนนี้ก็สิบสองโมงปลายๆแล้วทุกคนเลย อันนี้ละชียามเบ็ดเลาะลงเตอร์ก่อนที่เชื่อไว้เมื่อกี้นะ พยายามพอดีออกมาเนี่ย เพื่อนแม่ทงกับบ่อทงเป็น ดังพืชดังไผ่กินข้าว ปิ้งปูปิ้งปลากิน ปลากังเยาะมากันได้หลายเติบทุกคน เกือบสมาสองโลคุณผู้จักปลากังมันนี้นะ พยายามเมื่อกี้กันนะพวกหลายเติบกังนะพวก มีแต่ปลากังทุกคน
เจ๊ชงโชว์ละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อตเครื่องคืออย่างเติบทุกคนกังนะ มีกระตัวใหญ่ๆพวก
นี่
มีกระตัวใหญ่ลูกนก อ๋อ
นี่
ก็มีที่จะทอด
อันนี้นะสิปิ้งกินทุกคนปิ้งกินง่ายหกตัว มีตัวบุ้งใหญ่บุ้งใหญ่ได้ปิ้งกินได้ หกกลมทั้งนั้นเลยนี่ หกตัวสามคนสามไม่ลูก
บ่มีตัวใหญ่เฮ้ยก็ลดขึ้นนะ
ที่ ที่ก็หลายคนกลางนะพวก ต้องถือเบ็ดนะทุกคนนะ เซฟก่อนถึงปิ้งอย่ามันหัก
ยิงไปสามตัว
ไอ้สองปิ้งบ่อย เออไอ้ปิ้งสามตัวเอา
แต่ เขาบ่มีไม่ได้เอา
พยายามก็ลุกในใจขนาดทุกคนเลย เยอะเข้าแล้วตอนนี้ก็หมอทงน้อยก็เยอะเข้าพอแห้งละ
พ่อก็ไม้กับมาห้าม
บรรยากาศมันนี่คักขนาดทุกคนเลย แดดมันมือเลยมันมีลมมันมีแรงเลยมันนี่
ก็ไม้กับมาห้าม
ไปยิงนกกินไม้คือสีคักมันนี่นะ
จากนั้นซื้อขนมมาก็ได้ยิน
เป็นโอถือมาบ่เฮ้ย
เอ๊ะเป็นโลกับเกิน
ปีนกลางตัวใหญ่
ขนาด พอแล้วค่ะ
มันเลยหรอก ปิ้งกังกลมใหญ่ๆกินข้าวง่ายมันแซ่บขนาดนั้นแหละ แต่ละมื้อมีแต่ก้นมันทุกคนนะ วันนี้มากินปิ้งกังชมใจดิวันนี้นะได้หลายดิกังกะ ปิ้งปูปิ้งปลาเขาเคยจะสุกแล้วได้ สุกแล้วปิ้งยังปิ้งนะ อ่าต่อเยอะเข้าละทุกคนนะ สุกแล้วปิ้งปลาเขากะ มาเลยทุกคนเด้อกินข้าว ปิ้งปลากังปลาต่อ เป็นแต่แซ่บขนาด ปลาตัวปิ้งปลากังตัวมังใหญ่มังใหญ่ทุกคนมามา ใช่ปะล่ะ กินข้าวข้างเตาไฟ หนาว
กิน
เบิ่ง
อิ่มดำไป
จะไม่ได้
กินเลย นี่ตัวใหญ่กิน ใช่ปะ กินข้าวอิ่มก็สิได้พากันเมื่อทุกคนเลย ปูปลาก็ได้เติบพอได้อยู่ได้กิน อ่ะสำหรับคลิปภาพก็ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ ขอขอบใจผู้เข้าติดตามและครับชม จนจนจบ